รีวิว collabo เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โยซากุระแฟมิลี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า collabo เดือนนี้จะเป็นยังไงเก่งขนาดไหนพร้อมกับเกียร์ที่เหมาะสมกันนะครับ เอาละครับมาพร้อมกับเรนเจอร์ตัวแรกที่ผมขอนำเสนอเลยก็แล้วกันนะครับชิองนะครับเป็นเรนเจอร์สายไหวพริบ damage รุนแรงนะครับจุดเด่นของตัวนี้ก็คือ skill สองครับมี damage สี่สิบหก เท่านะครับผมมี stun เจ็ด วินะครับผมแล้วก็สามารถยกเลิกอมตะของศัตรูได้ด้วยนะครับ skill นี้นะครับผม cooldown อยู่ที่ แปด วินะมีความกว้าง สามร้อยหกสิบ จุดนะครับผมค่อนข้างโดดเด่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวชิองนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยมีการ buff ที่แบบว่าเพิ่มอัตราการใช้ทักษะและก็เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม ความสามารถ เก้า ดาวนะครับผมมี พีชีพสองนะครับผมต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับแล้วก็ต่อต้านการหลงเสน่ห์ผมขอแนะนำให้เราใช้ต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับเหมาะสมกับตัวชิองมากๆนะครับความสามารถตรงนี้มีโคลนนิ่งพรรคพวกแบบ plus นะครับเพิ่มอัตราการโคลนนิ่งมากขึ้นนะครับผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มี buff กลุ่มโยซากุระนะครับ ต่อไปครับเรนเจอร์ตัวที่สองครับผมไทโยนะครับเป็นเรนเจอร์สายว่องไวครับตัวนี้บอกได้เลยว่าเก่งไม่แพ้ตัวชิองเลยนะครับผมเรามาดู skill กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม skill หนึ่งครับผมยกเลิกอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่อง สี่ วินาทีนะครับผมแล้วก็มี damage สี่สิบ เท่าบอกได้เลยว่า damage ตรงนี้แรงมากๆเลยนะครับผมความกว้าง skill อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ จุดนะครับ cooldown เจ็ด วินาทีครับผม skill สองเบ่งบานนะครับ skill นี้ดีมากครับเพิ่มระยะโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีความเพิ่มความแม่นยำของทักษะไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมมี reset เวลารอทักษะด้วยนะครับโอ้โหสุดจริงๆนะครับผม cooldown เก้า วิกว้าง สามร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ความสามารถ เก้า ดาวของไทโยนะครับแนะนำให้เลือกต่อต้านหยุด ห้า วิเหมือนกันนะครับหรือว่าต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยสุ่มให้ได้ skill นี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนความสามารถร่างโคลนพัดผมก็บอกไปแล้วครับความสามารถนี้ดีมากนะครับผมทำให้เรนเจอร์ของเราเนี่ยก่อกลุ่มเป็นกันเป็นแบบก่อกลุ่มพรรคพวกได้เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมเรนเจอร์ตัวที่สามนะครับผมผมขอนำเสนอไปที่เจ้าชินโซนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเรนเจอร์สายพลังแทงยืนใกล้นะครับผมมีความสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเด่นของมันเลยครับแทงอึดถึกทนต้องเจ้าตัวชินโซนะครับผม โอเคครับผมเรนเจอร์ตัวที่สี่นะครับผมชื่อว่าฟุตาบะตัวนี้นะครับผมเป็นเรนเจอร์สายแทงค์นะครับความสามารถจุดเด่นก็คือสามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนได้นะครับเหมาะมากๆที่จะเอาไปเล่นในด่าน stage event นะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้สายแทงค์ยืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับค่อนข้างอยู่ที่ระยะไกลมานิดนึงแต่ถือได้ว่าเป็นตัวแทงค์ที่อึดพอทนเลยนะครับเรนเจอร์ตัวสุดท้ายไปดูกันที่เคียวอิจิโร่ตัวนี้เรนเจอร์ที่ใครๆก็มีได้เพราะว่ามันเป็นเรนเจอร์ตัวแจกฟรีของเกมนะครับผมขอนำเสนอว่าใครที่เล่นใหม่ควรเก็บเรนเจอร์ตัวนี้มาแบกช่วงต้นเกมให้ได้นะครับผมเอาละครับผมก็ขอแวะมาแนะนำเกียร์รอบ collabo ในรอบเดือนนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมซึ่งมีค่าอัตราการเจาะทักษะนะครับผมทุกคนควรสุ่มหานะครับเพราะว่ามันดีมากๆเลยนะครับผมแหวนดอกซากุระแว่นขยายของชิองลังแมงมุมขาวแล้วก็เสื้อยืดโยซากุระนะครับผมส่วนถุงมือจิ้งจอกนี้คือสุดยอดของเกียร์เจ็ดดาวเลยนะครับแล้วก็รอบนี้นะครับเกียร์หกดาวดีมากๆเลยนะครับผมเอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผม collabo เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผมชอบหรือเปล่าครับ collabo เรื่องนี้นะครับผมหรืออยากให้ไป collab กับการ์ตูนหรืออนิเมะอะไรยังไงเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผม